Smart home อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือการควบคุมสั่งการอุปกรณ์ต่างๆในบ้านนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะฮะอุปกรณ์ต่างๆ เรามักจะมีปัญหา ลืมปิดหน้าต่าง ลืมปิดไฟ ลืมปิดแก๊สออกจากบ้านแล้วย้อนกลับมาใหม่นะครับ เทคโนโลยีสั่งการจะมาอยู่ในสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนกับ smart home ก็จะเชื่อมโยงกันนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า เราจะสั่งการอุปกรณ์ต่างๆในบ้านได้หมดเลยนะฮะ เช่นปิดไฟนะฮะเปิดแอร์ควบคุมอุณหภูมินะครับ สิ่งเหล่านี้ดูสะดวกสบาย แต่ในแง่ของ Privacy ก็คือว่ามีหลายประเด็นทีเดียวนะฮะ การควบคุมจากระยะไกลนะแบบนี้นะฮะถามว่ามีความเสี่ยงจากอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ลักษณะต่างๆ ได้อย่างไรบ้าง แล้วกฎหมายนะครับ กฎหมายจะเข้ามาช่วยคุ้มครองนะฮะเจ้าของข้อมูลอย่างนี้ได้อย่างไรบ้างนี่เราก็มาดูกฎหมายทีละตัว ว่าปัจจุบันกฎหมายของไทยเนี่ยนะครับ มีกฎหมายที่สามารถรองรับและคุ้มครองนะครับ คนที่จะใช้สมาร์ทโฟนในการ